ไล่อำอายปั่นกับแก่เถอะวะ
<laughs> สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
ครับอยู่ในป่าคือเก่านะครับ <laughs> มาสองคนมีแต่โตหลายๆ <laughs> ผู้ใดเป็นฝีฝีนะครับ ฝี <laughs> ที่ว่าหายยากๆฝีหัวโซ่งหัวสร้าง หัวเงี่ยงก็สร้างนะครับ หายแบบขาดในป่านี่สมุนไพรจัดไปรวมถึงผดพื้นคันตุ่มหมดมานพร้อมเฮ้เรียบร้อย
ในป่าไม่มีค่า แต่ตามท้องตลาดราคาแพง
เท้ายายม่อมลักษณะใบก็สิเป็นแบบนี้นะครับสวยงามนะครับนี่คือลำต้นของมันก็สีออกสวยๆออกหลายๆนะนะงามอีดีเลยเนี่ย <laughs> เป็นไม้ประดับก็ได้เป็นสมุนไพรก็ดีถ้าทำเป็นแป้งทำขนมหวานแห่งดีคักแพงอีกตั้งหากนี่คือกอของมันนะครับเป็นกอเบิ่มฝีหรือว่าสิวสิวหัวสร้างก็ได้นะครับนี่มาเจออันนี้สูตรนี่เดี๋ยวก็สิหายเดี๋ยวก็สิเซาเลยฝีนี่บอกเลยด้วยว่าการันตีนะครับผมปัญญาล้วนล้วน
ส่วนที่จะทำสมุนไพรคือหัวค่ะ
ขุดจุก่
นี
ขุดเลยนะครับนี่คือต้นเท้ายายม่อมนะครับให้อีหลาขุดนะ
เดี๋ยวบินจะ โชว์หัวให้ดู นี่ได้แล้ว
ขุดขุดขุดอีหลาขุดขุด
จะได้แล้ว
<laughs> งัดงัดทั้งงัด <laughs> โอ้โอ้บ่แม่นหัวมันนั่นแล้วบ่โอ้หมดหลายครับ <laughs> งัดไปอีหลางัดเลยโอ้บึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ หัวเขา
นี่
หัว
โอ้หัวมันเป็นจังซี่นะครับ
หัวไม่ใหญ่
นี่อตอปอเอแปะ
ได้แล้วค่ะ ยังไม่ใหญ่มาก
<laughs> ยังบ่ทันใหญ่ๆซ้ำใดนะครับ
อุ้ยมดเยอะ
แต่กับใส่ได้นะครับจำซ้ำนี่ใส่ได้แล้วสุดยอดแล้ว
มดกัด มดกัด
เอาอยู่นั่นแหละให้หมดเจาะคนทั่วไปก็สิรู้จักตั้งแต่แป้งเท้ายายม่อมแต่ส่วนมากสิบ่ใครเห็นโตจริงต้นจริงนะครับ <laughs> นี่แหละเป็นลักษณะนี่แหละเบิ่งไว้ซา <laughs> ตามภูมิปัญญาบ้านเฮาถ้าผู้ใดเป็นไส้เลื่อนนะครับไส้เลื่อนก็เอาลูกหรือว่าหัวอันนี้ไปเผาไฟเผาไฟไหมให้มันร้อนแล้วก็เอาผ้ามาห่อห่อเพื่อลดความร้อนนะครับแล้วก็ไปนั่งทับเป็นประจำนะครับอันนี้ไส้เลื่อนก็สิหดโตเข้าไปนั่นนี่ภูมิปัญญานะครับบ่มีในสารระบบดอกเป็นฝีเป็นสิวเป็นสิวหัวสร้างหรือว่าหน้าหน้ามันค่ำมันดำนะครับรวมถึงมดมานหรือว่าผดพื้นคันต่างๆให้เอาหัวเท้าย้ายม่อมนี่ไปตำหรือว่าไปฝนกะน้ำนะครับกะน้ำนี่ฝีนะครับแล้วก็เอาไปพอให้มันหนืดๆเนี่ยแล้วก็ไปพอกหัวฝีเลยรวมถึงว่าถ้าเป็นสิวจังซี่หน้าบ่ขาวจังซี่ก็ใส่แป้งมันเอานะครับแป้งไอ้ที่น้ำน้ำตลาดมีขายนะครับแล้วก็มาผสมบักนาว น้ำผักนาวจากน้อยนึงแล้วก็มาปะปะไอ้พวกสิวพวกนี่นี่หนาบ่พังอีกต่างหากนะครับพวกสิวนี่หนาดำหนาด่างหนาดำนี่ก็สิจางหายไปนะครับด้วยแป้งเท้าใหญ่ม่อมถ้าเป็นผดพื้นคั้นก็ทำแบบเดียวกับแก้ฝีนั่นแหละครับก็เอาอันนี้ไปตำผสมกับบวกเหล้าขาวจักน้อยก็ได้นะครับแล้วก็มาทาหม่องลมพิษหรือว่าผดพื้นคั้นโอ้ยเบิดอาดลาดเบิดเท่านั้นดีเท่านี้อีหลีนะครับโอ้มันสุดยอดอีหลีนะครับเท้าใหญ่ม่อมนี่
กินได้นะคะ แต่ไม่ควรกินดิบนะคะ ควรต้มกินค่ะ บำรุงหัวใจได้ดีเยี่ยมค่ะ
หัวมันนี่บ่ควรกินสดนะครับต้องต้มต้องผ่านความร้อนก่อนนะครับแล้วก็มาต้มกินคล้ายๆหัวเผือกหัวมันนี่แหละบำรุงหัวใจดีอีกตั้งหากแก้ฝีนี่การันตีเลยมีร้อยหายร้อยนะครับฝีด้วยไอ้นี่นะครับรวมถึงว่าพวกสิวไอ้หน้าเป็นสิวหน้าเป็นด่างก็ต้องใส่เป็นที่เป็นผงนะครับเพื่อป้องกันผิวหน้าอันเนียนนุ่มของเจ้า <laughs> ผดพื้นคันและตุ่มหมดมานกะสิหายไปด้วยนี่เท้าใหญ่ม่อม
สามารถนำไปทำไม้ประดับนะคะ ปลูกรอบบ้านได้เลยค่ะ เป็นดอกที่สวยมากๆค่ะ สีม่วงเลยนะคะ เนี่ยสีสันสดใสเลยค่ะ
หมากมันก็สีงามยังสิเป็นพวงเป็นพวงนะครับมันงามอีหลีนะ <laughs> งามคักงามคักหมากอันนี้บ่แม่นอีหละ
เนี่ยค่ะจะเป็นพุ่มลงล่างเงี้ยค่ะ เป็นหนวดๆนะ ของดีมีทั่วไปประโยชน์เยอะ
กะหาเอาเด้อกลับก่อน <laughs> ไป